โมทนา ไว้ณโอกาสนี้
ครับครับ
โต ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะ ปันโนสุขโตโล
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวะติตวตาสัพพธัมมา
นุภา
เวนะตถาโตติภวันตุ
เต
ภวันตุสัพพมังคลังราคันตุ
สัพ
ปเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะตถาโตติภวันตุเต ครับ อันนี้ก็ วัดศรีเกตนันทาราม ได้ได้ทำสืบเนื่องกันมา การถวายต่างๆนะครับก็ไม่ได้เสียเวลาไปมากมาย อาจจะมีบทที่นำ ก็จะเสียเวลาหน่อย บทที่เคยใช้ นะ ก็จะว่ากันได้ ก็ไม่ได้เสีย ครับลำดับตอนนี้ไป ตั้งใจรัตนาพระธรรมเทศนา พรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชเรียนทิวรังอายาจทา สันติทัสตาปรชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระรันติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ ขออำนวยพร พุทธภาษิตสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะภละสี่สถาน จงวิวัฒนาการถาวรตั้งมั่น ในบวรขันธ ปัญจกะ แห่งบพิตรปัจจัยทายก อุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยปสาทะศรัทธา มหากุศล อำผลไปด้วยโสภณเจตสิกธรรม ผุดขึ้นในกมลสันดาน จึงได้ประกอบการกุศล มีการรักษาศีลและบำเพ็ญทานเป็นต้น ลำดับนี้ จะได้รับประทานวิสัชนาในอานิสงส์ ที่บุคคลได้ชักชวนกันมาถวาย อาหารบิณฑบาตทาน มีอาหารข้าวหวาน และน้ำผึ้งเป็นต้น ในวันอุโบสถมีใจความว่า เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ทรงสำราญ อริยบท ประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ใกล้กรุงสาวัตถีมหานคร พระองค์ทรงปรารภหญิงแพทย์สยา ชื่อว่าเสลนีให้อุบัติ สมเด็จพระบรมโลกเทพ จึงได้ทรงโปรดประทานพระสัทธรรมเทศนา ยุติด้วยพระบาลีบทต้น แห่งพระคาถา ว่า นักคาทุพันนะลูปาสิ เป็นอาทิสนีกร กีระดังจะแนะนำอุทาหรณ์ นิเทศอดีตนิทานมาแสดงให้เห็นว่า อุโปสถทิวเส ครั้นถึงวาระเป็นวันแห่งอุโบสถ พระภิกษุทั้งหลายก็มาสันนิบาตประชุมพร้อมกัน
ได้มาทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดศรีเขตนันทาราม วันนี้ก็ได้จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาทนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาท ก็ขออนุโมทนาบุญ กับผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน กับที่มีจิตศรัทธา มีเมตตากับวัดศรีเขตนันทาราม ก็ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล นะ ก็ จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ ผู้ใจบุญใจกุศล ก็ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับก็ถือว่า เป็นโชคดีของวัดศรีเขตนันทาราม นะ
จงบังเกิดมี แก่ญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศล ตอนนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันตักบาตรน้ำผึ้ง รู้สึกว่าไวเหลือเกินอีกไม่ กี่วันเดี๋ยวก็ ออกพรรษาแล้ว วันวันพระศาสตร์ วัน จะพระก็จะใส่บาตรนะพระใหม่ ซึ่ง ปีนี้ก็ น่าอนุโมทนานะก็มีพระใหม่ นะที่บวชอยู่จำพรรษานี่ นะเฉพาะพระใหม่นี่ก็สิบสองรูปนะ นะ ในเขตปากเกร็ดนี่รู้สึกว่าพระใหม่ที่วัดเราเนี่ยมากกว่าทุกวัดเลย เฉพาะเฉพาะในเขต ปากเกร็ดนะ มีถึงสิบสองรูป ก็น่าอนุโมทนา กับโยมพ่อโยมแม่นะมีลูกชาย บวชอยู่นะได้พรรษา นะเพราะ การอยู่พรรษานี้ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะโยม นะได้ประโยชน์หลายอย่างหนึ่งต้อง ศึกษาเล่าเรียน นะได้ เรียนธรรมะด้วย นะได้ฝึก กรรมฐาน นะได้หัดท่อง มนต์ นะ แล้วก็ ที่สำคัญ ได้ เป็นเนื้อนาบุญ เป็นเนื้อนาบุญให้โยมได้มาทำบุญใส่บาตรกัน จะเห็นได้บางวัดบางที พระมีไม่ถึงห้ารูปก็ยังมี นะ ตารายโย สุขี ทีกายโยโกภวะ เมียติโยวิวัจจันตตาปะโรโควินตโตมาเตภวันวันตรายโย ภวะตาเมียติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโย กายโยโกภวะอภิวาทนาสิริยสนิจัง ตาโรธรรม วันทันติอายุวันสุขังภารังกังลากันตังวเทวตาสัพพธัมมา เวนะสทาโสทิภวันตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุ ปเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ครับก็ขออนุญาต ท่านที่ ถ่ายภัตตาหารแล้ว ขอความกรุณา ช่วยยก ถ้วยเปล่า ลงไปส่งด้านล่างด้วยนะ เจ้าหน้าที่จะได้ ล้างได้สะดวกไม่ต้องขึ้นมาตามเก็บนะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้า